English on Tour ร่วม on tour โดย Isuzu Mu X เที่ยวมาลดีฟวันนี้สนุกทั้งวันเลยค่ะ และตอนนี้ก็มาถึงเวลาของอาหารเย็น วันนี้เราจะรับประทานอาหารเย็นกันแบบบุฟเฟ่ต์คำว่าบุฟเฟ่ต์นะคะคุณผู้ชมออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษว่า buffet อย่าใส่น้ำมันเยอะ Not too much oil please thank you ลีน่าบอกกับเชฟว่าไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะค่ะ ภาษาอังกฤษพูดได้แบบนี้เลย Not too much oil please. Not too much oil please. ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะค่ะ ถ้าเราอยากจะบอกกับเชฟว่า ไม่ใส่ผงชูรสและไม่ใส่กระเทียม พูดเป็นภาษาอังกฤษได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยค่ะ No garlic and no MSG. Thank you. ไม่ใส่กระเทียมและไม่ใส่ผงชูรสขอบคุณค่ะ That's perfect. Thank you. ใส่น้ำมันน้อยแบบที่นีน่าต้องการเลยค่ะ วันนี้สนุกมากเลย ขอบคุณ Isuzu Mu X ที่พานีน่าไป on tour ทุกที่นะคะ สวัสดีค่ะ